ไฟเบอร์พรีไบโอติกเขามีเบต้ากลูแคนค่ะ แล้วก็มีพรีไบโอติกที่แข็งแรงมากนั่นคือไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ คนที่เป็นมะเร็งไม่ว่าระยะที่เท่าไหร่ก็ตาม ระบบภูมิคุ้มกันจะต่ำ ระบบภูมิคุ้มกันต่ำ เซลล์ภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ เบต้ากลูแคนจะไปเป็นอาหารให้กับ NK เซลล์หรือเซลล์เพชฌฆาตที่ทำหน้าที่เป็นเรดาร์ในการจับหามองหาเซลล์มะเร็ง แล้วก็กิน แล้วก็ฆ่า แล้วก็ผลักออก ในสูตรของโกโก้ก็เหมือนกันค่ะ ในสูตรของโกโก้ก็มีเบต้ากลูแคน 1316 อยู่ในนี้ เราได้เบต้ากลูแคน 1316 ไป double พรีไบโอติก 1 ซอง มี 300 มิลลิกรัมค่ะ ในสูตรโกโก้มี 323 มิลลิกรัมค่ะ วิตามินและสารอาหารที่อยู่ใน 2 กล่องนี้มาจากพืช มาจากสมุนไพร มาจากผักและผลไม้ทั้งหมด ร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ เน้นๆหลักๆสารอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระสารอาหารที่ต้านมะเร็ง วิตามินซีค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะ โคเอนไซม์ Q10 นี่คืออย่างน้อยนะ zinc amino acid chelate กลูตาไทโอนค่ะ อยู่ในนี้ทั้งหมดค่ะ เขาช่วยในการฟื้นฟูร่างกายอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่ระบบภูมิคุ้มกันเราดีค่ะ เขาจะทำหน้าที่เป็นเซลล์เพชฌฆาตให้เราได้ดีเยี่ยม และไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะที่เท่าไหร่นะ ถ้าร่างกายได้รับเบต้ากลูแคน ซึ่งเบต้ากลูแคนตามงานวิจัย เขาก็จำเพาะเจาะจงกับเซลล์มะเร็งค่ะ ให้ยาเคมีบำบัดอยู่ยิ่งต้องทานนะ เพราะเขาจะลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการให้ยาเคมีบำบัดค่ะ แล้วก็เซลล์เราจะฟื้นตัวได้ดีขึ้น อาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน หรือว่าอาการที่เกิดจากระบบทางเดินอาหารจากการให้ยาเคมีบำบัดจะดีขึ้นค่ะ คนไข้จะหลับได้จะพักได้ค่ะ เซลล์ผมที่ร่วงก็จะเติบโตค่ะ อาการผมร่วงดีขึ้น อาการผิวแห้งจากการที่ให้ยาก็จะดีขึ้นค่ะ